ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 กรกฎาคมพ.ศ. 2566 นะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาตามต่อนะคะความฝันต่องวดของปู่ขอนแก่นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ความฝันของปู่ก็เข้าในคลิปที่2นะคะปู่ให้ตัวกันนะคะ05นะคะก็เข้าตรงๆสำหรับ ความฝันของปู่นะคะถ้าใครได้ซื้อนะคะได้ติดตามนะคะก็คงจะ โชคดีไปกับปู่ขอนแก่นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ที่ว่าฝันเห็นเด็กมาโยนเหรียญนะคะท่านผู้ชม ปู่ก็เลยตีให้25แล้วก็15แล้วก็05นะคะ เข้า05ปังๆนะคะท่านผู้ชมก็ถือว่ายังคงแม่นอยู่นะคะสำหรับความฝันของปู่นะคะ ซึ่งวันนี้ปู่ก็ฝันดีเมื่อคืน วันพระที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม ฝันเห็นเด็ก5คนอีกนะคะก็ถือว่าเด็กน่าจะมาให้โชคอีกนะคะ ค่ะก่อนที่จะไปฟังความฝันของปู่นะคะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยความฝันของปู่พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
ค่ะเจ้าค่ะ
ว่าไงเนาะ
ก็สำหรับงวดที่ผ่านมาความฝันของปู่ก็แม่นมากเนาะปู่เนาะ
มันก็แปลมันก็
โอ้ย
ปู่ก็ว่าสงสัยก็05แหละตัวหนึ่งว่ามันเป็นเหรียญกลมๆเนาะโยมรองเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็มันก็ หลวงปู่ก็ บอกผิดหรอกบางทีก็อาจจะเป็นล่างบางทีว่ามันอยู่ใต้ล่างข้างล่างมันก็ไปอยู่ข้างบนมัน เข้าอยู่แต่ว่ามัน มันก็ยังไงอ่ะมันก็
อ๋อ ก็เข้านั่นแหละปู่
แปลเป็น ปัญหามัน
ค่ะ
ว่า25มันก็แปลเป็นเหรียญกลมๆมันก็เป็น05มันก็ได้เหมือนเดิมมาแหละมันก็ ถ้าใครมีบุญก็ถูกอะเนาะ
ค่ะค่ะปู่
แต่ว่ามันก็เข้าอยู่พูดถึงเข้านะแต่ว่ามัน
เลขเข้านั่นแหละแต่ว่าแอดก็ไม่ได้ซื้อ05ค่ะซื้อแต่2552ค่ะปู่
หลวงปู่ว่าไม่ถูกเราไม่ได้ซื้อแต่ว่าหวยมันเต็มทางนี้มันเต็มหวย05เขาขายอยู่แต่ว่าเขาเต็ม
อ๋อ
ก็เลย ก็แล้วแต่ มันก็เข้าอยู่ตามความคิดนะมันก็
ค่ะ ค่ะ
เป็น05หลวงปู่แล้วบาง05ได้ตัวหนึ่งเขาบอกอยู่ว่าเหรียญกลมๆกับเด็ก5คนว่าอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะแอดก็ลงให้ FC ดูนั่นแหละค่ะ05กับ15ตัวรองเนาะ
เมื่อคืนก็ เมื่อคืน
ค่ะปู่
รับรองก็เขียนไว้อยู่ ใครมีดวงก็ถูกอะเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะปู่
หลวงปู่ก็เมื่อคืนวันพระใหญ่ทำวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นอนฝันไปก็เอ้า ไม่ได้ไปคิดพิจารณาเป็นแต่หวยหรอกโยมรองก็เลยนิมิตไปฝันไปเอ้าไปเจอเด็ก5 คนอีกแล้วเอ้า
อ๋อ
เดินไปทุ่งนาเนี่ยมันเดินไปทุ่งนาหลวงปู่ก็เดินไปใช่ไหมมันก็พอดีมันก็ เห็นมันนอนอยู่ในคันในน้ำในคันนาเนี่ย มันนอน
ค่ะ
มันว่าไอ้หลวงปู่ก็เดินไปเดินไปใกล้ๆมันอ่ะเห็นปลาอยู่ปลาช่อนอ่ะแล่นวิ่งไปวุดวุดวุด
อ๋อเห็น
หลวงปู่ก็ลงไปจับ จับก็ไม่ได้หรอกจับตัวไหนก็เลยไปจับได้ปลาดุกตัวหนึ่ง
ค่ะ
จับปลาช่อนไม่ได้ไปจับได้ปลาดุกตัวหนึ่ง
อืม
หลวงปู่ว่ามันว่าหลวงปู่ไม่ต้องจับหรอกเดี๋ยวผมจับให้เห็นว่าหลวงปู่ไปหาเครื่องเทศมาไอ้ อะไรเนี่ยตะไคร้ข่าอ่อนอะไรไม่ว่ากดมันว่าจะเอามาต้มยำให้กินให้ฉันไม่ได้ว่าเนี่ยคนที่โตๆขอเพื่อนมันว่า
อ๋อ ค่ะ
หลวงปู่ก็ เลยวางปลาช่อนไว้ในบ่อน้ำเหมือนเดิม เด็กพวกนั้นมันก็เล่นน้ำอยู่นั่นแหละ พอดีหลวงปู่ก็เลยไปหาไอ้พวกตะไคร้อะไรเนี่ยมาใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
พอมาถึงมันเนี่ย มันจับได้แต่มันเป็นปลาหลดโยมระวังมันเรียงไว้ตามไม้กระดานยาวๆเลย
อ๋อ
ความยาวของไม้ประมาณสัก ศอกหนึ่งเนี่ยแหละที่แขนหนึ่งประมาณนี้แหละ
ค่ะ
ความกว้างของไม้ประมาณสักคืบ ไม้กระดานไม้แผ่นเนี่ยมันเรียงเป็นปลาหลดเป็นแถวไว้เลยโยมระวังเนี่ย
อืม อ๋อค่ะ
เอ้า มันไม่มีอะไรมาใส่เลยทำไมมาเรียงแต่เป็นปลาหลดโยมระวังรู้จักปลาหลดเนาะ
ปลาหลด ปลาแบบไหนเนาะ
ปลาหลด
ไม่รู้จักเลยค่ะปู่
ปลาหลดปลาหลดเนี่ยเป็นปลาปากแหลมๆคล้ายๆปลากระทิงอ่ะโยมระวัง
อ๋อค่ะค่ะ
ปลาก ระทิงมันลายใช่ไหมตัวใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ปลาหลดคนอีสานหรือคนทางอื่นอาจจะรู้แต่มัน
แต่เรียกไม่ถูกอาจจะรู้นั่นแหละแต่เรียกไม่ถูกค่ะปู่
ตามห้วยหนองคลองบึง อาจจะเรียกไปเหมือนกันเนาะคนทางบ้านเนาะ
ค่ะ
มันเป็นปลาต้มกินเนื้อมันก็ปลาเนื้ออ่อนอ่ะมันนิ่มๆมันอร่อยอยู่
อ๋อค่ะ
ถ้ากินน่ะนะ แต่ว่ามันเรียงไว้เป็นแถวไม้กระดานนั่นน่ะ
ค่ะปู่
เอ้า ทำไมไม่มีอะไรใส่แล้วมันทำไมไปเรียงไว้ไม้กระดานเป็นแถวแต่มันก็เล่นน้ำอย่างนั้นแหละคนจับไว้แล้วนั่นหลวงปู่จับไว้ให้แล้วมันว่าเงี้ยเอ้า
อืม
มันจับไว้ให้แล้วมันว่าไอ้คนโตๆนะเอ้าหลวงปู่ก็เลยไปยกเอาไม้กระดานที่มีปลาหลดอยู่นั่นน่ะเรียงไปแถวนั่นน่ะ
ค่ะ
จับเอาอยู่ยกขึ้นมาอยู่ยกย้ายจากแปลงนาน่ะมันเล่นนอนเล่นน้ำมาเด็กน่ะสี่ห้าคนมาวันนั้นพวกเก่านั่นแหละเล่นอย่างนั้น
อืม
ไอ้พวกนั้นมันไอ้คนโตน่ะมันให้นั่นหลวงปู่จับไว้ให้แล้วมันว่าเนี่ยหลวงปู่เลยไปยกขึ้นมา เนี่ยพอรู้สึกตัวเดินมองเนี่ยเป็นแบบเนี้ย
อ๋อค่ะปู่
เอ้า หรือมันจะเป็น8อะไร1ไหมล่ะหรือจะเป็น85หลวงปู่ก็ปลาก็เป็น8ปลาหลดเป็นอะไร
ค่ะใช่ค่ะปู่
แต่รีปลาเนี่ยมันจะเรียงเป็นแถวนะ อยู่ไม้กระดาน
ค่ะ
เยอะเหมือนกันปลาหลด ตัวต้มยำกินไม่หมดหรอกคนเดียว
ตอน ค่ะตอนแรกจับได้หนึ่งตัวเนาะปู่เนาะ
ยกเอามาทั้งแผงเลยหลวงปู่ไม่ได้จับได้หนึ่งตัว
อ๋อ ยกมาทั้งแผง
หลวงปู่ลงไปในแปลงนามันก็เล่นน้ำกันจมแจมจมแจมอยู่นั่นก็มันเด็กกันละ ก็เลยเอามือไปยกเอาไอ้มันเอาไว้วางไว้ในกระดานเนี่ยปลาหลดไปเรียงเป็นแถวหลวงปู่ก็ยกขึ้นมาจะยกมาเอานะมันบอกนั่นมันบอกว่านั่นหลวงปู่มาจับไว้ให้มันว่าเงี้ย
ค่ะ อื
เอ๊ะ
ม
มันจะเป็น8อะไร81หรือ85หรืออะไรเนี่ยมันสงสัยมันเป็นสงสัย
81กับ 85 เนาะปู่เนาะ
หลวงปู่ไม่ฟันธงหรอกพูดถึงมันไม่คิดว่าจะเป็นหวยหรอกแต่งวดที่แล้วมันเข้างวดนี้มันจะเป็นยังไงอ่ะ
ตีกาย
มันจะเป็นอะไรมันเป็นหวยไหมล่ะมันจะเป็นอะไร
อ๋อต้องเข้าอีกแหละปู่เนาะ ฝันเห็นเด็ก5 คนเนาะ
เพราะมันเป็นวันพระใหญ่
ค่ะ
มันเป็นวันพระใหญ่ก็เลยพูดให้ฟัง
อืม ค่ะ
ก็อยากให้ญาติโยมทุกคนถูกกันแหละมันเป็นฝันต่องวดเนาะ
ค่ะค่ะปู่
ก็ถ้ามัน เป็นหวยหลวงปู่ก็ จะเป็นอะไรกับแปดอะไรปลาก็เป็นแปดหรือเด็กมันเป็นหนึ่ง
ป้า เด็กก็หนึ่ง
มันอยู่ในน้ำมาเด็กอ่ะ
ค่ะ น้ำก็หนึ่งเนาะเด็กก็หนึ่งเนาะ
หรือก็จะเป็น
ห้า
หรือจะเป็น81 85หรือเมื่อหลวงปู่ก็ไม่ได้จับปลาหรอกจับยกไม้กระดานนั่นน่ะแต่
อ๋อ
ยาวเป็นตอนที่แขนหนึ่งอะไรศอกหนึ่งแขนหนึ่งนี่ละ
ค่ะ
แต่มันเอาปลาเลี้ยงไว้เป็นแถวนะ
อื
ปลาหลด
ม
ลงเดี๋ยวลองก็ถามเพื่อนๆลองดูก็ได้ปลาหลดมันตัวยังไง นั่นเป็นปากแหลมๆปากมันแหลมๆปากมันแหลมๆมันก็
<laughs> ค่ะปู่
ปลาหลาดปลากระทิงอ่ะนะเดี๋ยวลองเห็นไหมปลากระทิง
อ๋อ ค่ะปู่พอจะนึกออกค่ะ
มันเป็นปลาน้ำจืดนะแต่ว่า
อืม
มันปากแหลมๆตัวมันอ่อนน่ะ
ค่ะ
ตัวไม่ใหญ่หรอกปลาหลดนั่นแบบนั้นน่ะ ลักษณะแบบนั้นแหละ แต่มันเรียงไว้แถวมันแปลกตรงมันเรียงปลาหลดไว้เป็นแถวไม้กระดาษมันบอกให้ผมจับไว้ให้แล้วหลวงปู่ว่า
หรือว่า เลขมันจะมา คะ
มันจับไว้ให้ตอน
อืม
หลวงปู่ก็ได้เดินลงไปยกไม้กระดานเนี่ยก็มีปลาหลดอยู่นั่นน่ะขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยจับยกขึ้นมาฝั่งเนี่ยจะหาอะไรมาใส่ก็เลยรู้สึกตัวก่อนยกเอารู้สึกตัวก็เลยตี 4 ตี 5พอดี
อ๋อค่ะค่ะ
เอ้า มันเช้าแล้วหลวงปู่ว่าแบบเนี้ยเนี่ยสงสัยอยู่นะไม่สงสัย เอ๊ะมันจะเป็นหวยไหมหรือเป็นอะไรเป็นหวยมันก็จะเป็นปลาก็จะเป็นแปด
ค่ะ
แปดแต่มันก็จะเป็นอะไร81หรือจะเป็น85หลวงปู่คิดไปแค่นั้นแหละ
อ๋อ
ไอ้ญาติโยมพิจารณาเอาว่ามันต่องวดเนาะ
ตีได้สองตัวสองชุดเนาะปู่เนาะ
81 85แล้วก็จะกลับเป็น18
แปด ค่ะ 81 18ค่ะ85
มันจะมันก็
58ค่ะ ถ้าสามตัวนะจับคู่ไหนเนาะปู่
แล้วมันออก 16 มันจะเป็นข้างบนไหมล่ะมันไปอยู่ข้างบนไหมก็ไม่รู้นะแต่ว่า
ซื้อบนล่างนั่นแหละปู่เนาะไม่ต้องแยก <chuckles>
ก็ไม่ฟันธงหรอก หลวงปู่ก็แปลว่าได้แค่นั้นแหละเพราะว่ามันเป็นไอ้ฝันต่องวดก็เลยไม่มั่นใจ 100%หรอกแต่ว่าฝันแบบนั้นอ่ะมันว่าผมเอาให้แล้วมันว่าแบบเนี้ย
ค่ะ
คนโตๆมันพูดอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยสงสัยมันให้แล้วมันให้อะไร มันแปลอะไรมันทำไมบอกแต่เป็นปัญหาแต่มันทำไมไม่บอกเป็นตัวเลขตัวอะไรมันบอกเป็นปัญหาปัญหาทุกทีไอ้คนไอ้ เราบอกเป็นปัญหาเนี่ย คนเรามันก็แปลได้อยู่หรอก
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่า
81 18 85 58
ไอ้ จะแปลก็จะแปลเป็น85กับ81แค่นั้นแหละไม่รู้จะแปลยังไง
สามตัวแปลได้ตัวไหน้เนาะปู่สามตัวนะ
ไอ หลวงปู่แปลสามตัวไม่ค่อยแม่นหรอกโยมลอง
อ๋อค่ะ
แต่ว่า ไม่รู้จะแปลยังไงเด็กมันก็น้ำมันก็เป็นหนึ่งแหละพูดถึงอะเนาะเด็กน้อยมันก็เป็นหนึ่งแหละเนาะ
ค่ะ ค่ะปู่
แต่ว่าไอ้ปลาเนี่ยอยู่ไม้กระดานเลยจะเป็น581ไหมแบบนี้ยกลอง มันเด็กห้าคน
581 เนาะค่ะค่ะ เอาตามปู่นี่แหละ 581
ได้จะเป็น581 185แบบนี้ไหมล่ะ
ค่ะก็
แปลได้แค่นั้นแหละมันไม่รู้จะแปลยังไงเนาะ
อ๋อ ค่ะสามตัว581 185เนาะ
185 15 5 185 581ไปเนี่ย
ค่ะค่ะปู่
แบบนี้ไหมอ่ะที่ยังไงล่ะแล้วแต่ญาติโยมเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะให้
ปู่ก็ไม่รู้จะแปลยังไง
FC ช่วยกันแปลเนาะปู่เนาะ
มันก็แปล85กับ81นั่นแหละแปลได้สองตัวแหละ
ค่ะค่ะปู่
หอยสองตัวแปลได้ แค่นั้นแหละไม่รู้จะแปลยังไงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ฝนตกก็รอบ้านหลวงปู่โอ้ยมืด พายุเข้ายังไงก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อ ทางนี้
อะไรไปยังไงแล้วก็พิจารณาเด้อญาติโยมทุกคนนั่นแหละก็ให้อยากถูก
ไอ ค่ะ เจ้าค่ะ
หลวงปู่ก็ พูดตามความฝันให้ฟังนะเด้อพิจารณาให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนเลยเด้อญาติโยมทุกคน
ค่ะ
FC โยมลูกอองทุกท่านทุกคนนั่นแหละ
ค่ะ เจ้าค่ะปู่
จะเดินรุ่งเรืองพิจารณาฝันต่องวดก็เลยพูดให้ฟังจะเป็นหวยเป็นหวยหลวงปู่ไม่รับประกันหรอก
ค่ะ
มันเคยให้ถูกหลวงปู่ก็พูดให้ฟังเด็กห้าคนนั่น
ค่ะ
มันก็เหลือหลายวันอยู่
ใช่ค่ะปู่
เอางั้นเลยเด้อโยมลองเด้อ
ค่ะขอบคุณปู่มากเจ้าค่ะนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ